นี่คือรถเขาเด้
จะบ่เล่นกับบักยูโร เล่นนำกันสองคน เอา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  เอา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 
เดี๋ยวไปปลุกมันเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาวุ่นวายนั่นเห็นบ่บาดนี้ มันก็ไปทางไปทางมันน่ะสู้บัดนี้
ตื่นแล้ว
มันจะไปหัน
ตัวไปปลุกมันแล้ว มายัง เดี๋ยวเพิ่งกระดู เขาปลุกแบบนี้ละ ปลุกซื่อๆบ่อยากเรียน บ่อยากเรียนนำเขา บ่อยากเรียนมื้อนี้อารมณ์บ่ดี อยู่ผู้เดียว วันนี้ไปดูอะไร ดูอีตุ้ยเหรอ ไหนขอดูดิ ไหนตุ้ยตุ้ย มาฮะ นี่อย่าไปแกล้งน้องนะออกมา ดูยูโรมันนอนแล้ว มันไม่อยากเล่นกับใครแล้ว มันไม่อยากวุ่นวายกับใครแล้วไอ้ยูโรไอ้ยูโรมันไม่อยากวุ่นวาย มันจะนอน ไปนอนไป ไปเร็ว นอนไม่ต้องมามองกล้อง ไม่ต้องมาจิกกล้องเบาๆเลย ไม่ต้องมาจิกกล้องเบาๆนะคะ อ่ะนอนนอนนอน อ่ะนอนไป ทำไม เขาไม่เล่นด้วยเหรอ หืม งอนเหรอ งอนเขาเหรอ เขาเล่นกันอยู่สองตัว เขาไม่ยูโรเล่นด้วยเหรอคะ อ้าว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 คันบอกแล้วนอน ไปทั่วเป็นไงล่ะ ไม่เล่นก็ได้ มันมากันแล้วมากันแล้วมากันแล้ว หาแล้วได้แต่มองเอากำลังจ้องอยู่จะเอาไงดีวะ อันนั้นก็จ้องอันนั้นอยู่ในกรงก็จ้อง ไอตัวเล็กก็จ้อง อ้าวคันอีกกระตุ้ย กระตุ้ยเอ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ฝั่งนี้ กระตุ้ย กระตุ้ยอยู่ฝั่งนี้พี่ดอนน้ำลายไหลเหรอ อ่ะมองน้องอ่ะมอง มันนี่ใครทำผมหลุดไปข้างหนึ่ง นั่นนะเอาบิดขี้เกียจอีก จะไปไหนกัน เราจะไปไหนล่ะเราอ่ะจะไปไหน เราอ่ะจะไปไหนคะ อุ้ยขี้ตา ไปแกะขี้ตาดิเร็ว เราจะไปไหน ไหนดูดิหล่อไหม โอ้โห ดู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 มันมีอะไรเหมือนมีเงาบางอย่างกำลังแอบมองคุณอยู่ ไปขี้ข้างบ้านละ หัวหลุดไปข้างหนึ่งใครทำเนี่ย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะไป มันจะตามทำไมตามนี้ทำไมเห็นไหมอะไรมองเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นหน้าอะไรไหมข้างหลังไหมกำลังจะออกมาแล้วกำลังจะออกมาแล้ว ดูเขาจะทำไงเขาทำไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ววงแตก อย่าให้ยูโรได้ออกจากบ้าน แหน่ อ่ะ วงแตกแล้วครับ อ่ะยูโรมาต่างคนต่างหนีแล้วครับ ยูโรอย่าไปดึงมั่ว มาวงแตกแล้ววงแตกแล้ว ไม่สนใจ อยู่คนเดียวก็ได้ไปดีกว่า ไปดีกว่าแล้วล่ะ ไปพอละคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับก่อน เป็นอะไรแล้ว หืม เป็นอะไรไปแล้ว